ลำดับและขั้นตอนการสรงน้ำด้วยน้ำปัญจอมฤตทั้ง ห้า ชนิด การสรงสนานพระพิฆเนศด้วยน้ำปัญจอมฤตทำอย่างไร และมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างไรบ้าง คลิปนี้หนูนาจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันค่ะ การสรงสนานหรือการสนานำหมายถึงพิธีกรรมการสรงน้ำหรือชำระล้างองค์เทพด้วยความศักดิ์สิทธิ์ พิธีอภิเษกกรรมสำหรับการสรงน้ำปัญจอมฤตจะใช้น้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง ห้า ชนิดค่ะ ซึ่งมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ดังนี้ นม แทนความบริสุทธิ์ ความศรัทธา และความรักจากพระมารดา นมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ต แทนความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญงอกงาม และความเย็นสงบ กี แทนพลังชีวิต ความแข็งแรง และชัยชนะของปัญญา น้ำผึ้ง แทนความหวานชื่น ความสามัคคี และการอยู่ร่วมกันอย่างสงบ น้ำตาล แทนความสุข ความปิติและพลังบวกในชีวิตค่ะ ขั้นตอนการสรงน้ำด้วยน้ำปัญจอมฤต ขณะสรงน้ำปัญจอมฤตทำการสวด หรือเปิดบทสวดกันนปติอัทรวศีลสะ เพื่อสรรเสริญพระพิฆเนศอย่างสูงสุด สรงน้ำสะอาด ชำระล้างองค์เทพให้บริสุทธิ์ก่อนเริ่มพิธีค่ะสรงนม สรงนมแทนความบริสุทธิ์และความรักอันบริสุทธิ์ นมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ต ถวายแทนความอุดมสมบูรณ์และความเย็นสงบ กี หรือเนยใส สรงกีเพื่ออัญเชิญพลังและความแข็งแกร่ง น้ำผึ้ง สรงน้ำผึ้งเพื่อความหวานชื่นและความสามัคคี น้ำตาล หรือน้ำตาลอ้อย โปรยหรือสงเพื่อความปิติสุขค่ะ และจบด้วยการสรงน้ำสะอาดปิดท้ายเป็นการจบพิธีนะคะ ลำดับการสรงสนานนั้น เริ่มด้วยนม ตามด้วยนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ต เนยใสหรือกี น้ำผึ้ง และสุดท้ายด้วยน้ำตาลนะคะ ทั้งนี้ในบางคัมภีร์หรือบางพื้นที่อาจสลับลำดับแตกต่างกันเล็กน้อย เช่น บางแห่งเริ่มต้นด้วยการสรงกีก่อน หรือถ้าเกิดลำดับผิดก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ หลังจากเราสรงสนานน้ำเปล่าเสร็จแล้ว เช็ดองค์และอัญเชิญประทับยังอาสนะ และทำพิธีอื่นๆตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ จุดประสงค์และความสำคัญของการสรงสนานในพิธีอภิเษกกรรมคืออะไร หนึ่ง ชำระล้างความคิดและเกิดสำนึก สายน้ำที่ไหลผ่านองค์เทพแทนการล้างพลังลบและเกิดสำนึกผิดชอบชั่วดี สอง ขอพรและความสมปรารถนาเพื่อสุขภาพ ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ สาม ความจริงแห่งธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีคุณค่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปของทุกอย่างย่อมเวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏจักรค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการน้ำปัญจอมฤต ขนม ของไหว้ ของบูชา ร้าน Deva Ladoo พร้อมให้บริการ สั่งจองด่วนรับโปรคุ้มๆ พร้อมส่งตรงถึงมือคุณทันก่อนถึงเทศกาลแน่นอน สั่งจองไว้กำหนดวันส่งสบายใจกว่า เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันคเนศจตุรถี รับพรความสำเร็จจากองค์พระพิฆเนศ รับความสุขพลังงานดีๆ หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ขอให้ทุกท่านบูชาพระองค์ด้วยความสุขนะคะ ร้าน Deva Ladoo สายมูต้องมา กันปฏิปั๊ปป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ